ขมอำลำ เบิ่ง ต่อนปลาดุก ไปเปิดเพลงอีกเนาะ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มื้อนี้พามากิน แกงอ่อมปลาดุกใส่ยอดผักไซหรือมะระขี้นกขมๆ เลยจ้า ใส่ยอดมะระขี้นกหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า ปลาดุกกะสองตัวใหญ่ๆ จ้า เอคึดอยากอีหยังแบบว่าแกงอ่อมแบบขมๆ จ้า ที่นี่ไปย่างตลาดเนาะ เห็นยอดมะระขี้นกเขาเจ้าขาย อุ้ย หน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเขาเจ้าเก็บมาหลายๆ เนาะพี่น้อง เอซื้อมากำละ 10 บาทพี่น้องเอ้ย ได้หลายคักหลายแน่ เอก็มานั่งเด็ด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 เอาแต่ยอดจ้าพี่น้องจ้า คึดอยากแฮง มักคักยอดมะระขี้นกเนี่ย โอ้ย ขมอำลำพี่น้อง ของแซ่บเลยจ้า บักเขือเอบ่ใส่หลายจ้า ใส่อยู่จักหน่วย สี่หน่วยหรือห้าหน่วย เอก็บ่แน่ใจเนาะ เพราะว่ามะระขี้นกเอก็เต็มกะละมังหนึ่งแล้วจ้าพี่น้องจ้า หลายจ้า แบบขม ใส่แบบจัดเต็มคาราเบลเลยจ้าพี่น้องจ้า น้ำนัวๆ ขมอำลำพี่น้องจ้า หอมน้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง อุ้ย ปลาดุกโตเป็นๆ สดๆ เอามาเฮ็ดพี่น้องจ้า เนื้อแน่นๆ เลยจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า กินท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติจ้า เอจะแกงแบบว่าเต็มถาดใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า จัดหนักจัดเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้า คึดอยากไปย่างตลาดมา โอ้ย แกงมาหลายๆ เลยจ้ะ แกงน้อยๆ บ่แซ่บ ต้องแกงหลายๆ เต็มถาดจังซี่จ้ะพี่น้องจ้า เหลือก็ไปกินตอนเที่ยงได้จ้ะพี่น้องจ้า ขมพี่น้อง ขมอำลำ ขมอำลำ <laughs> ยอดผักไซมันขมอำลำ เบิ่ง มักขมๆ พี่น้อง เอาเสียงหยังฮ้อง ต่อนปลาดุก เอ้า เบิ่งหยัง หืม อยากเกิน ก้างนิดหน่อยจ้ะ สะออนยอดผักไซงามๆ พี่น้อง ซื้อมา 10 บาท กำบักใหญ่ โอ้ย เลิศ เอาข้างๆ มันออกพี่น้อง โอ้ แซ่บ พี่น้องจ้ะ ใส่บักเขือน้อยหนึ่ง ปลาดุกนี่สองตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง คิดอยากแบบผักไซแบบขมๆ ใส่ไอ้ข่านำเด้อพี่น้อง เพิ่มความหอม ผักไซแบบหลายๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาขอนอยู่นี่เบิดเลย มองอะไรหนู ต้องเบิ่งก้างดีๆ พี่น้องจ้ะ เฮ้ย นั่น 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 มาเร็ว เบิ่งหยังลูก บักหล่าคือกินข้าวแล้วคือหิวอีกอะ มาเบิ่งหน้าหิวอีกแล้ววันน่ะ ยำให้ละเอียดก่อนพี่น้อง ก่อนกลืน เดี๋ยวกระเพาะทำงานหนักนะคะ <laughs> อิ่มแล้วจ้า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เอ๋ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นู๋เอ๋ Channel นี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ